เอาละครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับก็ เป็นไงกันบ้างนะ Seven Day to Die แต่ยังไม่ได้นี่ มามาดูกันว่าคลิปนี้เราจะได้กันหรือเปล่า เราจะไป ลุยไอ้นี่กันเว้ย อือหือมันเหมือนมัน คล้ายๆกับพวกบ่อนคาสิโนอะไรแบบนี้นะ ขออ่านชื่อก่อนมีชื่อให้อ่านด้วย เอ่ออะไรวะเนี่ย อะไรวะอ่านไม่ออก For Fun Sin เหมือนจะเป็นบ่อนคาสิโนแหละ อุ้ย ทุบครับผม ไม่เก็บก่อนด้วยนะลืม ที่นี่ก็ดูปลอดภัยนะ แต่ใหญ่ไปหน่อย คือข้อเสียของมันใหญ่เนี่ยคือมันจะควบคุมลำบาก เราจะคุมอะไรได้ยากมาก พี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  ไหนอะ เฮ้ย มีตู้น้ำขายด้วยเว้ย อุ้ยทุบก็ไม่ได้ โอ้ยเกือบไฟช็อตเว้น โอ้โหจะลักไข่ซะหน่อย โอ้โห เสียเลือดโดยใช่เหตุเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมมึนอยู่ สองตัวเหรอ ออกไปก่อนดีกว่า โอ้โห จะลักเป็ดซะหน่อย ไม่ได้เลยครับ มาตีเฮ้ย ไอตัวนี้มีพิษ Welcome to my world ไม่ได้นะเมื่อกี้ คือเหมือนตัวมันมีอะไรเขียวๆล้อมรอบอยู่อะ เฮ้ยเฮ้ย รู้สึกเราวิ่งช้ามากเลย อืม แล้วก็แบกของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะวิ่งช้าจ้า แกก็บอกลุยต่อ แม่หลังจากที่ระเบิด สมองไอตัวเมื่อกี้ไป แม่ไอตู้ไฟฟ้านี่มัน <laughs> เอ้ยเล่นกูแล้ว นี่อะไรวะ อะโถรู้ว่ามีอะไร ไม่มีอะไรใน ในกอไผ่ รุย เฮ้ยเจอเกงยีนว่ะ ใส่เกงยีนแป๊บ โอ้มันโคตรเข้ากับเสื้อที่ผมใส่อยู่อะ นี่อะไรก็ไม่รู้ มันล็อกนะครับ โหอันนี้ต้องใช้ใช้เงินซื้อด้วย มีขายของคืนไหมอะ มีขายไหม โอ้โหสมัยนี้มันต้องยังใช้เงินอีกเหรอ <laughs> ทุบก็ไม่ได้นะยิงทิ้งเลยไหม ไม่เอาว่ะเปิดลูกกระสุน เฮ้ยหนึ่งทุ่มแล้วนี่ว่ะ เอ้ามันขึ้นไม่ได้ครับผมสงสัยต้องไปหาทางอื่นขึ้น โอเคหนึ่งทุ่มแล้ว ถ้าเริ่มดึกเราต้องรีบกลับบ้านนะเนี่ย ต้องหาทางอื่นเข้าต่อละ ข้างหน้านี่มีแค่นี้โอเคไม่เป็นไร โอ้ยเดินช้าโคตรหนัก โอเคขอกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับเนื่องจากว่าหนักมากตอนนี้ โอเคขึ้นมาถึงแล้วเก็บด้วยเดี๋ยวซอมบี้ตามขึ้นมา เข้าบ้านจ้ะ เอาของมาฝากหน่อยหนักเหลือเกินขณะนี้เวลา กำลังจะสองทุ่ม เดี๋ยวเอาเตียงไว้ไหนดีวะ เตียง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 โอเคไว้ตรงนี้แล้วกันเอาไว้ข้างๆเตาไฟแหละจะได้นอนแบบอุ่นๆหน่อย อย่าใกล้เกินแม่งไฟไหม้ โอเคผม สองทุ่มแล้วแต่ยังไม่มืดเลย ถ้าเป็นที่ไทยนี่มืดตึ๊บไปแล้วล่ะ มาเดี๋ยวเราจะลงไปหาไม้กันหน่อยนะครับไม้กับหิน ตอนนี้สองทุ่มสิบแปดแล้ว เนื่องจากว่าไม้ผมหมดทำให้ขวานผมไม่มีเลยตอนนี้ เอานี่เคาะแทนไปก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยอะไรวะ งู ยังอยู่อีกเหรอวะ แม่งเอ้ย มา จะเอาใช่ไหม ธนูยิงได้ป่าวะธนูงูเนี่ย ไหน อือหือไม่ได้เลยนะ ไหนงูวะนี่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  โหทุบไม่โดน ทุบไม่โดน ทุบไม่โดน ตายไหมมึงอะ ทีเดียวตายเลยจ้ะ ขอเนื้องูแล้วกันนะไหนๆก็มาให้ข้าแล้ว เสร็จปอ เออ สามทุ่มแล้วจ้า สามทุ่มกว่าแล้ว เก็บหินครับผม เก็บมาเก็บมาเก็บมาเยอะ โอเคครับผมเริ่มเริ่มจะมืดแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะมืดขอไม้หน่อยได้ไหม ว้าวระวังมันจะสี่ทุ่มนะเพื่อนปอ ข้างนอกมันอันตรายสี่ทุ่มเนี่ย โอเคผมเริ่มเริ่มจะมืดแล้วล่ะตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะครับ พระอาทิตย์ในเกมแม่งตกสี่ทุ่ม อุ้ย มึงเลี้ยวเหรอมึงเลี้ยวเหรอ มึงเลี้ยวเหรอ ไม่ตายสักทีวะ พอเลิกเล่นมันจะมืด โอเคขึ้นบ้าน จะมืดแล้วจ้า โอเคครับมา ขอเข้าบ้านแป๊บหนึ่ง อ่าผมทำเทียนได้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะ รู้สึกว่าจะ ไม่มีวัตถุดิบทำเทียน ฮัลโหลเออ ค่อยสว่างขึ้นมาหน่อย เมื่อกี้มืดเกินอ่ะเอาของมาเก็บครับผมเช้าแล้วจ้าไอเช้าแล้วจ้ามืดแล้วจ้าไหนขอดูดิ ต้องเราดูนะว่าที่เนี่ยมันจะต้านวันที่เจ็ดไหวหรือเปล่า แต่หนึ่งเลยก็คือผีมันปีนขึ้นมาไม่ได้ไง หรือมันอาจจะแบบขี่คอกันขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่าวะ ไม่งั้นเราต้องหาอะไรมาบังตรงนี้หน่อยเนี่ยหรือไม่ก็ทุบทิ้งไปเลย เฮ้ยตรงนี้มันขึ้นได้เนี่ย โอ้โหแล้วพันห้า โอ้โห แล้วมาเคาะตอนกลางคืน ฉลาดแล้วเกินปอเอ้ย คือถ้าเกิดเคาะตอนกลางคืนเนี่ยผีมันจะมานะครับอ่าแล้ว อันนี้หมดด้วย หินหมด แม่เจ้า หรือเราจะออกไปล่าท้าผีตอนกลางคืนดีวะไม่น่าจะดี เอ้า เก็บมาสิครับ stone axe แต่มันใช้ไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ยผีขึ้นได้นะเนี่ย เวรกรรมแล้วไง โอ้โหมันจะพังไหมล่ะเพื่อน หรือเราจะลงไปเสี่ยงข้างล่างดีวะ แมว เนี่ยเราก็เก็บไปสิจบ ทีนี้ผีมันก็ไต่ขึ้นมาไม่ได้ละ นี่ไงเก็บไปอ่า ใครร้องใครร้องใครร้อง เดี๋ยวก็โดนโบ๊ะเลยเดี๋ยวก่อน ตอนกลางคืนนี่ ไม่อยากออกไปข้างนอกนะครับกลัว พี่จ๋า มาตีปอหน่อยอุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วไง เชี่ย เล่นเล่นกูแล้วไง ไอ้งามไส้ ตรงนี้ใช่ไหม เกือบซวย แล้วตกไปซะสูงเลยนะประเด็นเมื่อกี้ ดีนะผีไม่เห็น โอเคเก็บได้ นะขอมาดูวิวกันดีกว่านะครับ หึ โอ้ยข้างบนนั้นมีบ้านหรือว่าต้นไม้วะนั่นน่ะ โอ้ยอยากให้ถึงวันที่เจ็ดไวๆจุงเบยนี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนเช้าเลยก็แล้วกันนะครับมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ คิดว่านะเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวผมเอามาบอกกันแล้วกัน เอาละครับผมขนาดนี้เวลาตีสอง ครึ่ง เหมือนข้างนอกเนี่ยจะมีอะไรคุกคักคุกคัก หรือเปล่าวะ ฮัลโหล เหมือนได้ยินเสียงผีอยู่ข้างนอกนะครับ แต่เหมือนมันยังบุกมาไม่ถึงข้างบนนะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยไม้อะไรยังอยู่ดีทุกอย่าง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  เพื่อความชัวร์ เอาประตูกั้นไว้อีกชั้นหนึ่งอะ แต่เรามีปืนอยู่นะครับผมอย่าไปกลัว ปืนที่มีอยู่สามนัด <laughs> เอ้ย ไหนดูดิ ผมหาที่วางไม้ก่อนเดี๋ยวผมจะลองออกไปดูนะว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ปืนสิครับงานเนี้ย เฮ้ยเห็นเงาอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยว ไปเอาคบเพลิงก่อน อย่าลืมปิดประตูด้วยนะ เดี๋ <laughs> ยวผีตามเข้ามาข้างหลัง เสียงอะไรคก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  ตีสามครึ่งนะ อีกประมาณ ครึ่งชั่วโมง นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้โห ผีมันเครียดเข้ามาไม่ได้ คือผีมันขึ้นมาไม่ได้จริงๆครับผมเพื่อนๆ แสดงว่าที่นี่ปลอดภัยที่แท้ทรู เดี๋ยวปิดบ้านก่อน เดี๋ยวผีแม่งเนียน เพื่อความชัวร์ครับผมออกมาเช็คข้างบนด้วย ยังไงผี คือผีมันขึ้นมาไม่ได้ โอ้ขนาดอยู่สูงขนาดนี้มันยัง มันยังตามผมมาได้อะอ่ะไม่เป็นไร มึงมาเจอปอ ปอ ปอ sniper มา เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย อะไรวะ ผมไม่อยากวางคบเพลิงมั่วซั่วว่ะ กลัวมันปักไม่ถูกที่แล้วแม่งคบเพลิงจะตก มา โอ้ไม่โดน อยู่นิ่งๆดิไอพี อือ โดนไปหนึ่งนัดครับผม โผล่หัวออกมา ไหนไหนขอ น่าจะโดนนะ เหลือสามนัดครับ อ้าวเช้าแล้วจ้าตีสี่ อืม แตกแตกไหม อืม ยังไม่ร่วงอีกเหรอ แต่มันช้าล่ะ อืม มันเช้าแล้วเว้ย หมดครับผม เฮ้ยอะไร ซวย มา ตายสักทีมึงอะ แดกลูกธนูกูไปเยอะแล้วเกิน โอ้เช้าครับผม เช้าแล้วจ้าโอ้ปลอดภัยไหมนะมา อ่ะเป็น safe zone ชั้นเยี่ยมครับตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมเก็บด้วยเดี๋ยวผีไต่ขึ้นมา แต่ตอนนี้หินกับไม้เราหมดเลย โอ้โห สบายครับผมนะ มีไฟให้ด้วย เย้ เช้าแล้ว รอดแบบไม่ตาย เป็นไปได้ ผีก็กลัว งูก็ดีกลัว โอ้ เก็บหินครับ ขอหินนะครับ ตีไม่เข้าเลยครับ แต่เก็บหิน อ่านั่นนั่นแน่ น้องขอมาพี่จัดให้ หนึ่งดอก สองดอก ล่วงไหม เอ้า ไม่โดน เอ้า ไม่โดน ยิงตัวก็ได้วะ เนื้อขนนี่เก็บได้ป่าวะ ไม่น่าได้ โอ้แล้ว ลูกธนูผมหมดเลย ไม้มีแค่ นิดเดียวเอง แต่ว่าไม้เราเก็บไว้ในอันนั้นนะ เราเก็บไว้ในโกดังนะครับ ผีมีตัวเดียวใช่ไหม อืม อืม เจ็บตาใช่ไหม เจ็บใช่ไหมล่ะ ตีเป้าไปเลย อืม ตายซะ อุ้ยอุ้ยล่ะ อุ้ยล่ะ เฮ้ยวิ่งแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว มันวิ่งว่ะ มึงคึกเหรอ คึกเหรอ อืม อืม ตายซะมึง ตัดไม้หน่อย ต่อนักทำลายป่า โอเค กลับมาแล้วจ้า มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีใครอยู่เลย ปิดประตูด้วย เอ่อ เมื่อกี้มันบอกว่าใช้อะไรนะ ใช้เหล็กใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไร ไอเนี่ย ผมอยากรู้ว่ามันเอาใส่เข้าไปได้ไหม โอ้ กำแพงดินก็ยังดีกว่ากำแพงไม้ อ่ะ โอเค โอ้โห ห้าร้อย ก็เอาวะ มา เดี๋ยวเราทำกำแพงนี้เพิ่มดีกว่าครับผม เสริมความแข็งแกร่งให้กับบ้าน เดี๋ยวขอเก็บไอ้โครงไม้นี่ก่อน เอาอันนี้มาใส่แทน มับเขาให้ โอเคครับผม ค่อยดูน่าเชื่อถือเขาหน่อยบ้าน มาค่อยๆทำ ทรัพยากรมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด ผมอยากได้อันนั้นน่ะเหล็กใช่ไหม เพราะว่าเราจะเอามาคราฟพั่วนะครับ เดี๋ยว ต้องปิดแบบเป็นสเต็ป โอเคลงมา เก็บไปนะครับ เดี๋ยวผีขึ้นบ้าน นี่ไงเหล็ก อืม นี่ไงเหล็ก โอ้เยอะแยะเนี่ย ตี ไม่ต้องไปฟาร์มไกล ฟาร์มแม่งมาแถวนี้แหละ อือหือ เหล็กเยอะแยะ อยากทำเครื่องโม่ด้วยนะเนี่ย โห ต้องเรียนหนังสืออีกเยอะเลย เฮ้ย airdrop ปะ ไหนวะ airdrop ปะนั่นน่ะ เฮ้ย เราไปตามล่า airdrop ดีกว่า โห อยู่โคตรไกล ใช่เหรอวะ โห อยู่ไกลมากครับผมเพื่อนๆ ใช่เหรอวะ แต่คือเมื่อกี้เสียงเครื่องบินจริงๆ แต่มันใช่ airdrop หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ไม่เป็นไรตอนนี้เที่ยงวันเราออกไปได้อยู่ โห อยู่โคตรไกล เฮ้ย เจอบ้านคนอีกละ โอ้ มันไกลมากอะเพื่อน airdrop อะไม่ตกใกล้ๆวะ เอาละมา เราจะทำการ search บ้านหลังนี้กัน เคาะก่อน เคาะเรียกผีก่อน มีเปล่า ถ้ามีก็ออกมา ฮัลโหล เฮ้ย มาม่า โอ้โห ของกินว่ะ ไม่มีใครอยู่สักคน ผีก็ไม่มี คือ airdrop มึงตกอยู่ไกลเกินไปเปล่าวะ ผมกลัวจะกลับบ้านไม่ทันนะไม่ใช่อะไร airdrop จ้า อยู่ไหนวะเนี่ย โห บ้านอยู่ไกลเวอร์ โอ้ยไกล โอ้โห นู่นน่ะเห็นละเห็นละ ผมเห็นในแผนที่ละ อ่ะไปก็ไปวะ โอ้แต่แต่มันไกลมากเลยนะ อือหือ โคตรไกลครับผมเพื่อนๆลงไปข้างล่างเหรอ ถ้าลงไปข้างล่างมันจะไวกว่าใช่ไหม โอเคลงก็ลง ไหนว่า airdrop กูเนี่ย มันบอกว่าอยู่ข้างหน้านะ airdrop อะยังไม่เห็นสักกล่องเลย จะตายไหมเนี่ย นั่นปะที่เป็นกล่อง airdrop เกมนี้นี่มีอะไรดักอยู่ไหมเนี่ย ขอเก็บแคนตัสก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผม โอเค airdrop โอ้โห เอาว่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเอาแคนตัสขึ้นมาก่อน เพื่อเตรียมวิ่ง กลับบ้าน คือไกลมาก มา คุ้มไหมเนี่ยเอา airdrop เนี่ย เมื่อกี้เราลงมาจากทางนี้ครับน่าจะขึ้นได้นะ กิน กินสิ กินเพื่อเพิ่ม stamina ครับผม อ่าผมหยิบขนมขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วกัน เอาขึ้นมาเอาไว้กินโดยเฉพาะเลย ไม่งั้นแม่งมัวแต่รอ stamina เด้งนี่คือไม่ถึงง่ายละ กิน โอเคเพิ่ม stamina นิดนึง ไปต่อครับ โอ้โหภารกิจ มาตามล่า airdrop กลางทะเลทราย เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยยันตัวผมเลยเนี่ย อากาศร้อนครับผม สักหน่อยไหม เพื่อเก็บเวล โอ้ อากาศร้อนว่ะทำไงอ่ะ กินน้ำมันจะหายร้อนหรือเปล่า แต่เราก็กินไปแล้วนี่ ไปไปต่อเหอะ ก็มันร้อนนะให้ทำไง โอ้ยเดินอย่างไกลคุ้มไหมเนี่ยมาเอาอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย อากาศร้อนมากครับ ยังไงร่มร่มไปพักไปพักให้ร่มก่อน เฮ้ยอีแรงอีแรง โอ้ยทั้งงูทั้งอีแรง จะพักในร่มหน่อยแป๊บนึงได้ไหม โอ้ยผีก็อยู่อีแรงก็มา แล้วเหมือนได้ยินเสียงงูด้วย ไปเถอะ airdrop อีกปะเนี่ย อีแรงว่ะ ไม่เอาละ airdrop อย่างเงี้ยไกลเกิน จะเอาใช่ไหมมาเลย เอายิงเสียเลยกู ไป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  ยังไม่ถึงบ้านแล้วสี่โมงเย็นแล้วเนี่ย อีแรงเหมือนเหมือนจะไม่ตามเรามาแล้วครับ โอ้โห เหนื่อย ไปต่อครับผมอากาศร้อนเดี๋ยวขอวักขอแวะพักบ้าน หลังนั้นแป๊บนึง เหนื่อยเกิน เก็บดินหน่อย อีแรงปะ ไม่ไหวแล้วครับเหนื่อยครับ เราน่าจะกลับบ้านถึงก่อนสี่ทุ่มแหละ ชิวๆ โอ้ย ขอพัก แดดหน่อยเถอะ ตัวละครจะตาย อ่ะพอหายร้อนแล้วมึงก็หิวน้ำต่อ อ่ะแดกอันนี้เลยแล้วกัน โอเคยังหายร้อนแล้วนะ กลับบ้านเรา ร้อนอีกแล้ว คือเอาง่ายคืออากาศมันร้อนครับผมพักแป๊บเดียวแม่งก็ร้อนอยู่ดี เขตทะเลทรายนี่มันลำบากเรื่องร้อนนี่แหละ ผู้หญิงคนเดียวกลางทะเลทราย โอเค เคลียร์ทางขึ้นแล้วเรียบร้อย โอ้ยถึงบ้านแล้วจ้า เฮ้ยถึงบ้านสักทีโอเค ผมขอตัดจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับโอ้โหรู้สึกว่าจะยาวมาก โอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้า See you again tomorrow บ๊ายบายจ้า